กิ๊กมยุริญหมดห่วงทำพินัยกรรมแล้ว เผยปาฏิหาริย์ตอนบวชเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ผันตัวเข้าสู่เส้นทางสายธรรมะสำหรับกิ๊กมยุริญ แถมยังเป็นสะพานบุญให้กับคนในวงการบันเทิงอีกมากมาย ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มทางช่อง Workpoint 23 กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา ซึ่งยอมรับค่ะว่าตอนนี้ทำพิธีกรรมไว้หมดแล้ว หากจากไปคงหมดห่วง พร้อมย้อนเล่าปาฏิหาริย์ที่เคยเจอมาตอนบวชเรียน ปาฏิหาริย์มีจริงหลังเข้าปฏิบัติธรรม ช่วงที่เข้าวงการใหม่ๆ ไปทำกิจกรรมอะไร หรือมีการลุ้นโชคอะไรเราก็จะรับทองกลับบ้านบ่อยมาก แต่มันก็มีเรื่องแปลก หลังจากที่ได้รักษาศีลและเจริญภาวนา สิ่งที่เราต้องการมันจะมาเองตามกาลเวลา ยกตัวอย่างที่ว่าหนูเคยไปซื้อคอนโดแห่งหนึ่งแถวทองหล่อ พอเซ็นสัญญามัดจำไปแล้ว เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ขายให้เรา เขาจะต้องเสียเงินให้เรา 500,000 ซึ่งตอนแรกตั้งใจจะไปกู้ธนาคารเพื่อผ่อน คุณพ่อคุณแม่ก็เลยแจ้งมาว่าจะไปซื้อที่ดินข้างบ้านเพิ่ม ขาดเงินอยู่ 400,000 บาท และอีกสักพักเขาก็ไม่ขายให้หนู เจ้าของคอนโดก็เลยให้ค่าเสียเวลาหนูมา 500,000 ซึ่งหนูก็เอาเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ และทุกครั้งที่เราทำบุญเป็นเงินก้อนตามกำลังที่เรามี หนูจะได้เงินตอบกลับมาจากการทำงาน มูลค่า2เท่ากับเงินที่เราทำบุญไป บ่อยมากแทบจะทุกครั้ง เรื่องลี้ลับที่เจอช่วงบวช มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราบวชเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เดินกลับกุฏิ ตอนนั้นเราเจองูเลย งูกำลังจะเข้ากุฏิตัวหนึ่ง และวันนั้นฝนตกปุ๊บ ฝนหยุดไป เราก็นอนอยู่คนเดียว 4 ทุ่มเป๊ะหนูหลับตานอนเสียงร้องมาจากที่ไกลมาก ซึ่งเสียงที่หนูเคยได้ยินแล้ว ตอนที่หนูไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดลำปาง และพระอาจารย์เคยบอกว่าใครได้ยินคือญาติคนนั้น ซึ่งตอนนั้นหนูได้ยินเสียงมาจากที่ไกลๆหนูจำได้ว่า พระอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเป็นญาติใครก็ให้แผ่เมตตาไป หนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาหาให้หนูเห็นนะ แต่เดี๋ยวหนูจะตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าคุณมาบุญกุศลอะไรที่เราทำมาในอดีตถึงปัจจุบันและอนาคตที่จะทำต่อไปขอส่งให้ทั้งหมดทั้งมวล แต่อย่าไปกวนในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เลย พอหนูอธิษฐานเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บเสียงหยุดปั๊บไม่มาอีกเลย ซึ่งล่าสุดก็ได้ทำพินัยกรรมไว้แล้ว ถ้าจากไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร และเราก็มีสติสมาธิไปอยู่กับภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดานางฟ้า ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากรายการโต๊ะหนูแหม่ม กิ๊กมยุริญ และเรียบเรียงข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ